สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ผมขอแนะนำร้าน Inblackm termgame มีทั้ง ROV Genshin และ BOOMZ Origin เติมแพ็คใหญ่จาก 3,700 ลดเหลือ 2,500 บาท เติมถูกปลอดภัยต้องร้าน Inblackm termgame ถูกทะลุมิติ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฮัลโหลก็ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเกม BOOMZ Origin คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำสกิลสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ผมได้แนะนำกูรูกับ ไก่ไปแล้ว คลิปนี้ก็จะเป็นมดก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้มดมันจะมี 2 ประเภทนะครับ ก็คือเป็นมดแดง กับมดน้ำเงิน ก็คือแตกต่างกันที่ความ rare แล้วก็ ค่า status นะครับ แล้วก็สกิลที่ มันจะเหมือนกันแต่ให้เอฟเฟกที่ค่อนข้างสูงกว่ากันนะครับ อย่างมดฟ้าเนี่ย เป็นมดพื้นฐานนะมดทั่วไปนะ stat หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ผลของสกิลมันจะน้อยกว่านะครับ มาดูกันที่ 5 ดาวนะ ก็ 5 ดาวเนี่ย เราจะได้ATK ที่ 200 นะครับ DEX 500 Luck 700 แล้วก็ DEF 1000 ซึ่งสัตว์เลี้ยงมดเนี่ยมันจะไปเน้นที่ค่า DEF กับค่า Luck นะครับ ก็มาดูกันที่มดแดงนะ มดแดงเนี่ยจะได้ DEF ได้ DEF 1001 นะครับ แล้วก็ Luck 827 นะครับ สังเกตว่าต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วผลของสกิลเนี่ยก็ต่างกันเยอะเหมือนกันอย่างโล่นะครับ โล่ที่ใช้บ่อยๆลด damage นะครับ100 หน่วยนะ บวกกับอีก 20%แล้วก็ลดเมื่อถูกโจมตีก็จะลด damage เพิ่มเติมอีก 10%ครับ แต่เนี้ยมันจะต่อเนื่องแค่ 1 รอบนะ สกิลจะมีผลแค่ 1 รอบมาดูกันที่มดแดงนะครับ มดแดงเนี่ยจะ ลด damage 120 หน่วยนะครับ มันจะมีความแตกต่างกันอยู่นะ แล้วก็ผลของสกิลอย่างสกิล passive เนี่ยที่เมื่อถูกโจมตีจะสะท้อนนะครับ อันเนี้ยผลมันมีโอกาสแค่ 20%สำหรับมดฟ้านะ แต่มดแดงเนี่ย มันจะมีโอกาสถึง 25%เลยทีนี้เรามาดูกันที่สกิลต่างๆ แล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ สกิลที่1นะครับ บอลลูกมด อันเนี้ยจะเป็นการออกไปโจมตีนะครับ เป็นการโจมตีหลังจากที่เราโจมตีเสร็จเหมือนกับตัวอื่นเลย แล้วก็มากันที่สกิลที่2นะครับ อันนี้ผมเรียกว่านวมนะ ก็คือมันเป็น มัดแดงๆเหมือนนวมนะครับ เวลาขว้างไปใช้ MP 20 นะครับ แล้วก็ cooldown 2รอบ เมื่อขว้างไปจะทำ damage พื้นฐาน 180%คริแน่นอน แล้วก็จะเพิ่ม armor ให้ตัวเอง 300 หน่วยนะครับ มันจะทำให้เราถึกมากเวลาหลังจากเราใช้สกิลนี้ ก็เอาไว้ใช้หลังจากที่เราจะเดินหรือว่าจะขยับพื้นที่ มันก็จะคุ้มกว่านะ เพราะว่าเมื่อเราใช้พลังงานไปแล้วเนี่ย เรากดสกิลมันก็จะได้น้อยนะครับ ใช้สกิลเนี้ยมันก็จะคุ้มกว่า มาดูกันที่ skill ที่ 3 นะครับ ยิ่งดียิ่งแข็งครับ ยิ่งตียิ่งแข็งอ่ะ ก็จะเป็น skill เปิดโล่นะครับ ลด damage มีผลต่อเนื่อง 1 รอบนะครับ ใช้ 30 MP cooldown 2 turn ซึ่ง skill เนี้ย ผมจะแนะนำให้ใช้ ถ้าลง PVP นะ เมื่อเราจะกด skill เต็มนะครับ แล้วเรารู้ว่าเราจะโดนสวนแน่นอน ผมแนะนำว่า ให้เรากดนะครับ อย่างเราจัดเต็มไปเลยกดบวก1 50 50 แล้วก็กดโล่มดตาม พออีกฝั่งหนึ่งจะสวนเรากลับมาเนี่ย เราจะได้โดนเบาลงนะครับ อันนี้ก็พลิกแพลงใช้กันได้นะ แล้วก็ skill ที่ 4 นะครับ skill นี้มดต่อย 40 MP cooldown 3 รอบนะครับ เมื่อเราเปิดใช้นะครับ มันจะอยู่ 2 รอบนะ แล้วทุกครั้งที่ถูกโจมตีนะครับ จะสะท้อน 50% ของ damage ที่ได้รับใส่ศัตรู อันนี้ก็เอาไว้กดดันศัตรูได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อเสียตรงที่มันไม่ได้เพิ่มเกราะให้เรา เราจะโดน damage เต็มๆ แล้วก็สะท้อนกลับไป 50% นะครับ แล้วก็ skill passive นะครับ skill ที่ 5 เปลือกแข็งนะครับ skill เนี้ยจะเป็น passive ติดตัว เมื่อเราใส่เข้าไปเราจะได้ค่า armor แล้วก็ค่า def เพิ่มขึ้น 10% นะครับ ก็เป็น passive ง่ายๆเลยทำให้เราถึกขึ้นครับ แล้วก็ passive อีกอันนึงนะครับ เป็น passive กระเทาะเปลือกนะครับ เป็น passive ที่สะท้อนนั่นเอง ก็มีโอกาส 20% จะสะท้อน damage 5% ของ HP ปัจจุบันนะครับ ใส่ศัตรูทุกครั้งที่เราถูกโจมตีนะ ก็สามารถใส่ไปได้นะครับ 5% ของ HP ปัจจุบันก็ อาจจะดูไม่แรงเท่าไหร่นะครับ โอเค มาดูกันที่โล่แดงนะครับ โล่นี้ก็จะเป็นโล่ที่ เหนือกว่าโล่อันเก่านะครับ ก็เมื่อเรากดใช้นะครับจะไม่โดน damage จากกระสุนระเบิดนะครับ โดยสมบูรณ์ก็คือเหมือนหลบ damage เลย แล้วก็ฟื้นฟู HP 15% 1 รอบนะครับ มีผลเฉพาะต่อสู้กับคนเท่านั้นอ่ะก็คือเอาไว้กด หลังจากที่เรา ป้องกันศัตรูเคาน์เตอร์นั่นเอง ก็เป็น skill ที่ยกระดับมาถือว่าดีขึ้นนะครับ แล้วก็ skill สุดท้ายเข้มแข็งไม่ถอยนะครับ เป็น skill passive นะ ทุกครั้งที่เราถูกโจมตี เราจะได้ MP เพิ่มขึ้น 1 หน่วยเมื่อ เราไปเล่นเนี่ย แล้วเราโดนขุด เราอาจจะมี MP เพิ่มขึ้นมาถึง 9 หน่วยเลยนะครับ ก็เป็นอีก skill หนึ่งที่เอาไว้ support ตัวเอง เพราะว่ามดเนี่ย มันใช้ skill ได้ ค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ใช้ MP เยอะแต่ว่า turn อยู่น้อยนะครับ อย่างโล่เนี่ยก็ต้องใช้ตั้ง 30 MP แต่ว่าอยู่แค่ turn เดียวนะครับ นี่ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อยู่แค่ turn เดียวเหมือนกันนะ โล่แดงกับโล่ฟ้า มีแค่ skill ที่เป็น มดต่อยนะครับ ที่มันจะอยู่ 2 turn ก็เป็นตัวที่ใช้ MP เยอะมากๆ แต่ว่า Turn อยู่น้อยนั่นเอง ซึ่งมดเนี่ยเราสามารถพลิกแพลงได้หลายอย่างนะครับ เราจะเอาไปใช้ลงPVP ก็ได้เหมือนกัน หรือจะเอาไปลงด่านก็ได้เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ว่า คุณมีสัตว์เลี้ยงตัวไหน ก็ ตัวเนี้ยเป็นตัวสำหรับสายแท้งแล้วก็สายคีนะครับ ก็โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มดไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นต้นอ่อนแล้วนะครับ เป็นเทพลงดัน ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมนะสำหรับคลิปแนะนำสกิลตัวละครอย่างไม่ใช่สกิลตัวละครนี่เป็นสกิลสัตว์เลี้ยงนะครับ อย่างมดนั่นเอง ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ก็อาจจะมีพูดผิดไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ